ก่อนที่เธอจะเดินไปกับคนนั้น ก่อนที่เขาจะเอาเธอไปจากฉัน ก่อนที่เราจะมีอันเปลี่ยนผันกลายเป็นคนอื่น อยากจะขอเธอเรื่องหนึ่งจะได้ไหม อยากซึมซับความทรงจำที่ดีไว้ อยากจะขอดึงเธอมากอดไว้นานเท่านาน จะเป็นไปได้ไหม สวัสดีครับ พวกเราวง Have a nice day
แนะนำตัวกันทีละคนดีกว่า
นะครับ
สวัสดีครับผมริวจิครับผม
สวัสดีครับแสนดีครับ
สวัสดีครับ ซันครับ
สวัสดีครับนนท์ครับ
แนะนำตัวธรรมดากันเกินไปไหมอ่ะมันต้องแบบว่าแนะนำตัวตามสไตล์ที่แบบเป็นตัวเองนิดนึงดีไหม
อ๋อ ตามสไตล์
เออ
อ่าอ่าอ่าขออีกรอบครับ ขออีกรอบ ขออีกรอบ
ขออีกสักรอบหนึ่ง
สวัสดีครับริวจิครับ
นี่ต่อไป
ธรรมดา
ธรรมดาจังเลย
สวัสดีครับแซนดี้ครับผม
สวัสดีครับ ซันครับ
สวัสดีครับ เล่นไงดีอ่ะ
สักอย่าง
สวัสดีครับนนท์ครับ
อ่า
แรกๆเป็นอย่างนี้ทุกวงเรียบร้อยพูดน้อยยิ้มเก่งทุกวงเออเดี๋ยวเราเจอกันเรื่อยๆไปอ่ะเชื่อว่าไม่ใช่มาภาพลักษณ์นี้แน่นอนอ่ะแนะนำที่มาที่ไปของวงเราหน่อยสิคะ Have a Nice Day มายังไงเอ่ยชื่อวง
ก็ชื่อวงจริง ๆ เราได้พี่จิกประภาสครับผมช่วยแบบว่าแต่ง เออเขาเรียกว่าไง
ตั้งให้
ตั้งตั้งชื่อนี้ให้ ซึ่งจริงๆ ก่อนหน้านี้เราก็มีแบบว่าหลากหลายชื่อมากที่เราคิดกันมา
ใช่
เยอะแล้วพอพี่จิกประภาสบอกว่าเอ้ยลองดูชื่อนี้ไหมเรารู้สึกว่าความหมายมันดีแบบ Have a nice day ซึ่งความหมายมันดีอยู่แล้วแล้วก็แบบมันน่ารักดี เราไม่ค่อยเห็นใครตั้งอะไรอย่างนี้ด้วยก็เลยแบบอ่ะงั้นเอาเป็นชื่อนี้ และที่สำคัญชื่อนี้พอมันย่อมันเป็น H A N D ซึ่งแปลว่า hand hand ก็คือมือ ซึ่งมันเหมือนพวกเราที่แบบลงมือทำกันเองในทุก ๆ ขั้นตอนอะไรแบบนี้ครับก็เลยเกิดเป็นคำว่า Have a nice day ครับผม ใช่ครับผม
นะอันนี้มีใครแบบว่าไกด์มาบอกมาแฮหรือว่าเราคิดกันเอง
มันเหมือนกับว่าพอพอมันต้องมีชื่อย่อของวงอยู่แล้วอะครับพอย่อออกมาแล้วมันเห็นเลยว่ามันคือ H A N D อะไรอย่างเงี้ยครับ ใช่ก็เลยแบบได้เป็นชื่อนี้พอดีครับ
แสดงว่าก่อนหน้าที่จะมาเป็น Have a Nice Day เนี่ยจริงๆมีชื่ออื่น
มีครับมี
มีเยอะเลยเยอะเยอะแยะไปหมดเลยชื่อ
เยอะมากครับผม
ไหนๆขอสักแบบหน่อยซิว่าอะไรที่แบบว่าคู่ขี้สูสีกันมาเกือบจะได้เป็นชื่อนี้ละ
มันจะ มีเอ่อซิก
six six now
ซิกนอลครับ
มี six now
แล้วก็ six sense ซิกแซกอะไรแบบนี้เต็มไปหมดเลยครับ
ทำไมไม่ต้องเป็นซิกกันเลยอ่ะทำไมแค่สี่คนเนาะ
<laughs> six อะไรอย่างเงี้ยคือคือ คือตอนแรกเหมือนว่า
เหมือน
เหมือนว่าเราเราอยากให้ความหมายมันคือการแบบว่าส่ง meaning บางอย่างให้กับ
ใช่
ให้กับอ่าแฟนๆของพวกเราอะไรอย่างเงี้ยครับเราเลยตั้งว่าเป็น six now ซึ่งเหมือนเหมือนแปลว่าแบบการส่งสัญญาณอะไรแบบนี้ใช่ก็เลยมาเป็น
สัญญาณ
feel feel นั้น
ของเราเป็นวง band เนาะใครแบบว่าเล่นอะไร
ใช่ครับ
เออเรียกว่าไอดอลแบนด์ดีกว่าครับ
ยังไงบ้าง อ่า
อ่า idol band ใช่ครับ
ก็
ผมเล่นคีย์บอร์ดแล้วก็ร้องด้วยครับผม
ผมตีกลองแล้วก็ร้องด้วยครับผม
ผมอ่ากีตาร์แล้วก็ร้องครับผม
ครับเบสครับแล้วก็ร้องด้วย
จะร้องทุกคนเลย
ใช่ครับ
ใช่เป็นเป็นเรียกได้ว่าเป็นเอกลักษณ์ของวงเราเลยครับที่ว่าเป็นไอดอลแบนด์ทุกคนจะเล่นดนตรีแล้วก็ทุกคนก็จะร้องเพลงด้วย ที่สำคัญก็คือทุกคนจะต้อง perform perform ออกมาได้ได้ดีด้วย
เรามีซิงเกิลแรกแล้วเนอะแต่ก่อนจะเข้าเรื่องเพลงด้วยความที่แบบเราแบบวงน้องใหม่ เอออยากจะให้แบบแฟนรู้จักมากขึ้นนิดนึงใครเป็นแบบพี่ใหญ่น้องเล็กหรืออะไรยังไงบ้าง
ก็คนนี้ก็จะแก่สุดนะ
เขาถามพี่ใหญ่เขาไม่ได้ถามใครแก่สุดครับ
ความหมายไม่เหมือนกันเหรอ
ไม่เหมือนกันครับผมแบบเป็นพี่พี่พี่โตสุดละกันครับผม
ส่วนคนนี้จะเป็นน้องเล็ก
ใช่
น้องเล็ก
น้องแสนดี
อายุเท่าไหร่คะ
ยี่ยี่สิบสามครับ ก็เกินไป ยี่สิบสามครับ
ใครโตสุดเนี่ยไม่ต้องไอ้นี่แล้วแต่ใครแสบสุดเนี่ยเริ่มรู้แล้วว่าเป็นใครใช่ไหมริวจิ
ใช่ริวจิเลยครับริวจิแซ่บสุดครับ
เอออ่าแล้วเรื่องไงต่อใครต่อคะใครเป็นคนรอใครเป็น
ก็จะมาเป็นแสนดีนี่แหละครับอ๋อเอาหมายหมายถึงอะไรนะฮะ
ก็มี พี่ซันแล้วก็เป็น
อ๋อใช่
พี่ซันแล้วก็นนท์
พี่นนท์
นนท์
แล้วก็ริวจิ
พี่ริวแล้วก็เป็นน้องครับผม
อ๋อแสนดีคืออายุเท่าไหร่คะ
สิบแปดครับ
อ่าเราอ่อนนั่นเองต่างกันไม่เยอะเนอะประมาณสิบปี
ใช่เอา
ยี่สิบแปด
อันนี้ดูว่ามีสติหรือเปล่าอ่าซิงเกิลแรกของเราอ่า
ครับ
เป็นไงบ้างคะปล่อยออกไปแล้วโอ้โห
ก็
วิวก็ไม่ธรรมดา
ดีดีครับดี
เกินคาดครับผม
เกินเกินคาดครับ ตอนแรกหวังไว้ประมาณ ห้าพัน ถึง หมื่น วิว ซึ่งอันนี้เรื่องจริงไม่ไม่ผมคิดว่าเอ้ยเราแบบว่ามาเป็นวงใหม่ไงเราไม่คิดว่าจะแบบมีคนดูขนาดนี้อะไรอย่างนี้มีคนฟังขนาดนี้เนาะพอเราคิดว่าประมาณ ห้าพัน วิวหมื่นวิว
เองใช่ไหมไม่ใช่
อ่าปั่นกันเอง
ไม่ สี่แสนแล้ว
ประมาณนั้นนะ
นี่สี่คนคนละแสน
เออ
ยังไม่รวมพ่อกับกับแม่ญาติอีกอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็น่าจะได้ประมาณราวๆแสนหนึ่งได้
ครอบครัวก็ดี
กิจกรรมครอบครัวไม่
รู้สึกดีครับว่า
ขนาดนี้แล้ว
รู้สึกดีครับที่เอ่อสิ่งที่พวกเราตั้งใจทำออกมาให้แฟนคลับดูแล้ว feedback ตอบกลับมาได้ยอดเยี่ยมมาก ก็รู้สึก ตื่นเต้นครับแล้วก็ประทับใจแล้ววันนี้ก็จะได้มาเล่นสดครั้งแรกต่อหน้าแฟนคลับด้วย
จริงๆแล้วเราอยากให้แฟนๆจดจำเราเป็นลักษณะยังไงบ้าง
จดจำเราเป็นใน
เพราะจริงๆต้องบอกว่าตอนนี้คือ
ด้าน
T-Pop กำลังแบบมาแรงมาก
ใช่ครับใช่ก็คือคือเราอยากอยากอยากพัฒนาวงการ T-Pop ด้วยที่ว่าตอนนี้มันคือหลาย ๆ คนจะเห็นว่ามันตอนนี้มันมีเกิร์ลกรุ๊ปบอยแบนด์ดูโออะไรแบบนี้ค่อนข้างเยอะ
ซะส่วนใหญ่อะ
ซะส่วนใหญ่ซึ่ง
แถวติวเตอร์เหรอ
ใช่ใช่ไทโอติวเตอร์ก็แบบเป็นเป็นหนึ่งในสมาชิกของค่ายของเรา ซึ่งก็ก็ดีครับก็ดี แต่พอทีนี้ค่ายเขาเล็งเห็นว่าเอ้ยเราเราอยากพัฒนาวงการซึ่ง T-Pop จริงๆมันไม่ได้มีแค่แค่ร้องกับเต้นอย่างเดียว จริง ๆ มันยังมีแบบไอดอลแบนด์ด้วย ซึ่งในเมืองไทยเราไม่เห็นมีใครทำเอ้ยเราก็รู้สึกเอ้ยมันน่าสนใจแล้วก็แบบถ้าสมมติว่าทำออกมาคิดว่าคนน่าจะชอบ เพราะว่า อ่าประเทศไทยเราเรายังไม่มีอะไรอย่างเงี้ยอย่างเกาหลีเขาจะมีแบบ ซี เอ็น Blue อะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะอ่าแบบของประเทศไทยเราก็มี Have A Nice Day
เขา refer ไปถึงวงแบบ
ใช่คือคือเราทำการบ้านกันหนักกันหนักมากครับในเรื่องของ Research ว่าเออแบบภาพลักษณ์ของเราจะออกมาเป็นประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ
เฮ้ยเราแบบว่าใช้เวลานานแค่ไหนคะกว่าจะคลอดวง Have A Nice Day ออกมา
ก็
ครึ่งปีครับผม
ได้ครับ ตอนนี้ก็จะมา เจ็ดแปด เดือนได้แล้วตอนนี้
แต่เราเพิ่งจะมารู้จักกันตอนทำ ทำวงไหมคะ
โอ้ยจริงจริงๆริวจิซันแล้วก็นนท์นี่มาจากรายการ Survival the Two ครับผมของ Workpoint ซึ่งถ้ารวมแล้วจริงๆ เรารู้จักกันมาปีเกือบสองปีแล้วปีกว่าแล้วใช่แซนดี้เข้ามาทีหลัง
ส่วนน้องแซนดี้จะ ใช่จะออดิชั่นเข้ามาทีหลัง
ออดิชั่นเข้ามาครับ
เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยตอนเราตอนเราทำวงเรามีกันสามคน
ตอนตอนเริ่มโปรเจกต์นะ
ทีนี้เราเราขาดมือกลองครับ ก็ทางผู้บริหารเขาก็เลยเปิดออดิชั่นคัดหามือกลองแล้วก็ได้น้องแสนดีเข้ามา
ใช่
คนที่ทำเพลงให้เรากับโปรดิวเซอร์เนาะเป็นพี่พี่
ใช่พี่ปิ่น Slap Kiss ครับ
ใช่ครับพี่ปิน Slap Kid ครับผม
เรารู้สึกว่าคือแบบมีกลิ่นอายของพี่เขาในเพลงของเราไหม
มีครับมีครับมี
เยอะเลยครับก็รู้สึกว่า
คนฟังรอบแรกก็คือรู้เลยครับว่าแบบว่ามีพี่ปิ่น Slap Kids
ใครทำให้อะไร อย่างงี้วะ
ใช่
อยู่ในส่วนร่วม
ด้วยความที่ว่าพวกเรากับพี่ปิ่นเนี่ยเริ่มกันทำมาตั้งแต่ขั้นตอนแรกจนถึงขั้นตอนสุดท้ายครับ แล้วก็ได้คลุกคลีกับพี่ปิ่นเยอะ ทีนี้สไตล์ของพี่ปิ่นก็ค่อยๆไหลเข้ามาในวงเราเรื่อยๆจนมันแบบเหมือนติดเป็นนิสัยไปแล้วอะไรเงี้ย
แต่แต่เหมือนว่าเหมือนว่าจริง ๆ แล้ว reference เพลงตอนตอนต้นเลยที่เราคิดกันมามันมันไปตรงกับ type ของพี่ปิ่น Slap Kid พอดี
ใช่
ซึ่งมันเลยทำให้แบบหลาย ๆ คนรู้สึกว่ามันมีกลิ่นของเขาอยู่ ซึ่งผมว่าเขาเหมือนสมาชิกคนที่ ห้า ของเราอะตอนที่เราเออทำเพลงด้วยกันคือ
นี่คือกะจะแย่งสมาชิก
คือนั่ง
เพราะ
ใส่
คือคือ
ฉะนั้นเพราะ
ใช่ครับผม
คือแย่งมา
ทาบ
ใช่
แล้ว
ทามแล้วทาบทามแล้วครับ
ครับแย่งแล้วครับ
เดี๋ยว
คือผมทำแล้วแต่เขายังไม่ยอมมาเ
เรา
ต้องรีบไปบอกที่เหลือแล้ว
ขายังไม่ยอมมาครับผม
เดี๋ยวผมจะต้อง offer ข้อเสนอเพิ่มเข้าไปอีก
ใช่
ได้ใจแล้วแต่ยังไม่ได้ตัวครับผม
เออรู้ได้ไงรู้ได้ไงเออ
ก็กินแบบวิงแซบอ่ะ เลี้ยงวิงแซบทุกมื้อ
อ่าฮะอ่ะเอาคำความคาดหวังของเราดีกว่าอย่างวันนี้เนาะได้ขึ้นเวทีด้วยอะไรอย่างเงี้ยเออซิงเกิลเราก็แบบว่าโอ้โหแฟนตอบรับดีมากเราคาดหวังอะไรบ้าง
อันดับแรกเออใช่
อยากให้ทุกคนชอบครับ
อันดับแรกคือแน่นอนอยู่แล้วว่าตอนนี้ต้องการให้เพลงเรากับวงเราเป็นที่รู้จักกว้างขึ้น อยากให้คนเห็นพวกเราเพิ่มมากขึ้นครับผม
แล้วก็อยากให้ทุกคนชอบในพวกเราครับผม
อยากอยากให้คนที่ได้ได้ได้ฟังครั้งแรกอ่ะก็คนที่มา Mellow POP อ่ะอาจจะมาฟังอ่าอาจจะไม่ได้มาดูเราแต่อาจจะมาดูศิลปินท่านอื่นๆอย่างเงี้ยแล้วพอได้เหมือนได้ฟังเพลงเราเรารู้สึกเราชอบเราได้ได้กลับไปฟังอีกอะไรอย่างเงี้ยครับได้ติดตามเพิ่มผมว่าน่าจะเป็นอะไรที่ดีเหมือนเราได้แชร์
ตามเพิ่ม
playlist ซึ่งกันและกันอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
แสดงว่าคือเราก็คือมุ่งมั่นเต็มที่แหละในตรงนี้เนาะ
ใช่ครับ
นี่เราคาดหวังถึงล้านวิวไหม
คาดคาดหวัง
คาดคาดก็หวังว่าจะถึงครับผมหวังว่าจะ
คาด
พอไหมล้านวิวพอไหม
ถึง ไม่น่าไม่น่าจะพอ
น่าจะไม่พอต้องไปอีก ต้องขึ้นไปอีก
ไม่จริง ๆ เท่าไหร่ก็ได้ขอขอให้มันมาเรื่อยๆดีกว่า
ขึ้นมาเรื่อยๆครับใช่ครับ
เราเราไม่ต้องการเร็ว
จับไมค์นี้นี่คือล้านวิวทุกวงนะ
โอ้สาธุ
เฮ้ยเดี๋ยวทุกคนเราเรามารุม
โอ้โห
รุมจับไมค์อันนี้กันเถอะ
พี่โม้แหละพวกพี่อ่ะ
งั้นเดี๋ยวผมเอากลับบ้านแล้วนะครับ
เออไม่ต้องเอาถ้วยแล้วเอาไมค์กลับไป
เอาใหม่
เราอันนี้ถามทุกวงใหม่ๆที่เข้าเลยนะอยาก featuring กับใคร
อืม
ได้
ห้ามบอก Slap Kiss นะ
ไม่รู้เลย สแลปคิดแล้วกันฮะ
เอ้าเขาบอกห้ามบอก Slap Kid
เอ้า ห้าม บอก อ่า
อืม
เคยคิดแบบอยากขึ้นแบบว่าอยากขึ้น stage กับใครอ่ะ
อ่ะผมก่อนแล้วกัน ไอดอลของพวกเรา ซี เอ็น Blue ช่วยมา feat กับเราสักทีหนึ่ง
โอ้โห
โห
แสดงว่าที่ผ่าน
จริง
เบอร์ใหญ่
มาไปดูมาหรือเปล่าไปดูมาหรือเปล่า
ดูดูครับดูครับดูดูครับไม่ไม่ไม่พลาดแน่นอน
ดูครับ
อ่ะซันละ
ของผมเหรออ่าเอาเป็นเอาเป็นแบบว่ามันที่น่าจะเป็นไปได้เอาเป็นคนไทยแล้วกัน
หมายความว่าไง
เป็น เอ่อนึกก่อน
อ่ะเดี๋ยวแสนดีแย่งตอบแล้วนะซัน
อ่าแสนดีก่อน
ทีแมนดาวครับ
อ๋อทีแมนดาว
ตีรีเวิร์ดครับ
มาให้หมดมาให้หมด
โอ้โห
หมดแล้วซันหมดแล้ว
ผมเหรอ
เอาติโตริมันดี
แจ้ดนุพงษ์แก้วการไหม
อุ้ยรู้ได้ไงอะ
เฮ้ย
ได้ไงเนี่ย
รู้ได้ไงว่าจะเอาคนนี้
เดี๋ยวจะให้ร้องเพลงพี่แจ้นะ
เออ
เฮ้ยจริงๆผมชอบพี่แจ้มากเลยนะแต่ถ้า feat น่าจะเป็นพี่นนท์แล้วกันนะครับนนทนนท์แล้วกันนะ
อ๋อ no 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 no
นึกว่านนท์ Have A Nice Day โอ้โหผิดหวังอะเนี่ย
อันนี้ก็คือเราก็อยากจะเล่น featuring ขึ้นเวทีด้วยเนาะ
ใช่ครับ
อ่ะเรา เดี๋ยวมันต้องคือโดยปกติแล้วเนี่ยจะต้องมีแบบว่าแฟนคลับชื่อแฟนคลับอะไรพวกนี้เนาะเราแบบเริ่มคิดยังไงกันบ้างหรือยัง
หืม ชื่อด้อมใช่ไหมฮะ
ยังคิดชื่อด้อมไม่ออกเลยครับมีมีชื่อด้อม
เอาแสนดียิ้มแสดงว่าแอบมีในใจ
มีแบบคิดมาคนละชื่อเงี้ย
คนละชื่อ
อ่า
แต่มันก็คนละชื่อที่แบบ
ก๊อปกันมาอีกทีนึง
ไม่ได้ก๊อปกันมา
อ่าเริ่มเริ่มจากแสน
ผมเป็นต้นผมเป็นต้น
ยังไงซิยังไงซิ
ดีก่อน
ผมผมเริ่มจากการคิดว่าผมอยากให้มันเป็นชื่อว่า The Day ครับผม แล้วพี่นนท์ก็เอาไปพัฒนาต่อเป็น
เป็น My Day ครับ
แล้วพี่ชานอ่ะ
พี่ซันก็เอาไปพัฒนาต่ออีก
จริงๆฉันไม่ได้พัฒนาฉันคิดก่อนเธอจะพูดอีกแต่ดีเพราะผมเป็นเป็น
no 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 no
all day ครับ all day
แน่
ส่วนผมก็จะสไตล์น่ารักจะเป็นแฮนนี่แฮนดี้แฮนดี้
แตกต่างกันเลยนะเออไม่มีใครมา
ใช่ใช่
ดี
เป็นมันเป็นเยียเลยนะเอาแค่ day แล้ว
all day เพราะว่าแบบการที่เรามีความสุขเนี่ยเรามีความสุขแค่แค่ทั้งวันในวันหนึ่งก็เพียงพอแล้วครับใช่ไหม
แปลว่าพรุ่งนี้ก็เศร้าได้ใช่ไหม
ไม่ก็เรามีความสุขในทุกๆวันไงวันต่อวันไงเอ
วันต่อวันมีความสุขวันต่อวัน
อ
ของเราเนี่ยเล่นดนตรีได้ร้องได้เต้นหลัง
ต้องให้แสนดีโชว์แล้วล่ะฮะ
ตายแล้วอย่าเลยพี่
นกกรง
มันออกมันมัน
นกกรงหัวจุก
มัน ออกกล้องไม่ดีหรอก
ไอเรื่องเต้นนี่
โอเคค่ะอ่ะพี่เปิด TikTok แล้วมา
เอาแล้วแต่
ไม่เอางี้ดีกว่า ถ้าสมมติว่าน้องต้องเต้น พี่ทุกคนก็ต้องเต้นกับน้องด้วย
ไม่ก็แสนดีอะที่
ไม่ได้ครับ
แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันตอนใหม่ตอนหน้านะครับผม
แล้ว
เรื่องเรื่องเต้นก็พอได้นิดนิดหน่อย
นาทีอ่ะมาเพลงเริ่ม
นิดหน่อย
ฮะ
เต้นด้วยกันทุกคนเลย
แสนดีเปิดก่อนเดี๋ยวพี่เต้นตาม
ไม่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 หลอกคุณหลอกผม คุณคุณหลอกผมเลยมา
มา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 
นกกรงหัวจุกมันริก
สามสองไป
เสียง
อ๋อมันนึกว่าจะมีแผ่นเสียง อ่ะเราร้องเอง
อันนี้มีมีแผ่นเสียงให้ผมไหมอะ
เป็นไอดอล ทำได้ไหม
พี่ซันไปร้องด้วยเต้นด้วยไงร้องด้วยร้องด้วยเต้นด้วยไงไป
โอ้โหผมเลยเหรอ อ่ะเหมือนเหมือนเหมือนผู้จัดการเขาจะมองมาบอกว่าเราขายหล่อครับไม่ได้ขายครับ
สามสอง
เราเล่นนะครับเราเล่นเราเล่น
มา สามสองหนึ่ง
ไป
เสียงนกกรงหัวจุกมันลิก
นกกรงหัวจุกมัน
จักกิ๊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 กจักจักกิ๊กกิ๊กติ๊กแควนเสียงเด็ด
จุก จอกวิ่งวิ่งไป
มันหลุดคือมันไม่ให้ถ่ายครับ
อ่ะโอเคครับสามสองไป
อ้าวไม่
เอาใหม่
เอาเอา
เอามา
ช้อมาเสียงนกกรงหัวจุกมันลิก
นกกรงหัวจุกมัน จอกวิ่ง
จับกิ๊ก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 จับจับกิ๊กกิ๊กติ๊กแควนเออเสียงเน็ตอยากเป็นเจ้าของ
จอก วิ่งวิ่งไป
ถ้าได้มาเลี้ยง
แล้วเจอกันใหม่อี
ฟังเสียง
พีหน้าครับผม
โอเค ฝากเลยค่ะฝากวงเราให้ติดตามอะไรยังไงที่ไหนบ้างบอกเลย
ก็ฝากวงพวกเราด้วยนะครับ ไอดอลแบนด์ หน้าใหม่นะครับ Have a Nice Day ครับผมเพิ่งเดบิวต์เพลงล่าสุดไปเลยชื่อว่า
เป็นไปได้ไหมครับผม
เป็นไปได้ไหมครับผม Could You Please นะครับ ตอนนี้สามารถฟังได้ทุกแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งเรียบร้อยเลยครับผม แล้วก็ถ้าใครอยากดูพร้อมกับ เอ็ม วี สวยๆ ก็สามารถเข้าไปดูได้ที่ Channel ทู Flow Entertainment ครับผมทาง YouTube แล้วก็ขออนุญาตฝากช่องทางการติดตามของพวกเรานิดนึงนะครับ Instagram ครับผม Have a nice day underscore official th ครับผม แล้วก็สามารถ search ชื่อนี้ในทุกช่องทางได้เลย แล้วก็ค่ายของเราครับผม ทู Flow Entertainment ครับ
สิ่งเดียวที่ขอร้องก่อนที่เธอจะเดินไปกับคนนั้น ก่อนที่เขาจะเอาเธอไปจากฉัน ก่อนที่เราจะมีอันเปลี่ยนผันกลายเป็นคนอื่น อยากจะขอเธอวันหนึ่งจะได้ไหม อยากซึมซับความทรงจำที่ดีไว้ อยากจะขอดึงเธอมากอดไว้ให้นานเท่านาน จะเป็นไปได้ไหม